ที mình hết bên ่หนึงก็คือเซเป็นกบเบปกบกับเห็ดคันกงแบบนี้ทุกคนเลยเคยเห็ดแบบนี้มีแต่ลายโดนเงาเสาเสาห้าเสาหกแดงนี่แหละกระปุกนี่มาใกล้หนิโอ้ถือได้ทุกคนเอาเลยเอาเลยเลยมันใหญ่หาขามันโบราณจิได้ได้นี่ทาไปสบายได้ถือได้ทุกคนกระปุกสมาล์ทหักขาก่อน สบายดีพ่อแม่พี่น้องเปิดเผยเอฟซีทุกท่านที่กำลังติดตามแล้วครับส้ท FC, มทั้งเอฟซีใหม่และกับเก่าทางชาวไทยพร้อมและกัต่างประเทศนำคลิปนี้มาสุพรรณกับศิภาพ่อแม่พี่น้องหาเซอร์บเบสก่อนทุกคนลองเบิรงเบสกบมือนี้เบสป่าพร้อมมาก,กับอแอมน้อยทุกคนอะไรตัอะไรไตัว,วอะไรเขาจะม้เก่าป่เอาสิบเบป่าจะได้ ไม่นี่เชื่อเป็นปลาไปกรบแล้ว

Jangan lupa like, share dan subscribe còn nhà lót thì input thôi มื่อนี้เขามาเซอร์เบอยู่สองแบบทุกคนแบบที่หนก็คือเซอร์เบกบเบทกบกเฮ็ดคันกลงแบบนี้ทุกคนเคยเห็ุแบบนี้มีได้หลายดอกนะาร้าห้าซาหกดานี่แหละสอี่นำก่อนสี่หกแปดส18สองสี่หแปดาส สีส่หกเจ็ดตกเลยหรือว่ายี่สิบเจ็ดเจ็ดอ่ะอนี้เป็นกรบโซนแอมน็อตเซเป่า <c oughs> เป็นางก็นี่ะนาม Cảm ơn các bạn đã theo dõi má Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn พอิปครัโอ้หลายพดเปิดพื้นที่พเดพระเจ้าไปสือออมหมดนะ ตอนนี้คอยกระเซอแล้วนะทุกคนไม่คบกันเดีในวดังนี้แนี่ยอ้อมหลงซาอนี่เลยเซอมันจนแล้วค้างขวเลยอกคอยกันพอดีไอ้หันมาใม่เพื่อว่าจะเซอลองบิ้งจักสามดังเพิ่นกำลังเซออยู่คอยกับมีเดียปลาเออไปอยู่คนเดียวเนื่องจากน้ำนี่เลิกทบหูคอยยื่นมือนำคอยกับมีเดียปลาให้ลูกอยู่คนเดียวทางดานโซนยื่นออกกับปลาวันนี้รอท้าทายเดี๋ยวเบิึงตะเวน ตกดินแล้วก็มืดแล้วทุกคนจังคอยมาเลรอยามอีกทีนึงถือว่าเวลาก็ทำม,มืดแล้วทุกคนเลยตอนนี้ก็อยู่ประมาณสองทุ่มนะพอดียามเบ็ดคอยเลยรู้ทรายก็พา,ากันไปยามเบ็ดไปการยามเบ็ดกบก้อนทุกคนเลยิ่ทีไน เมาโอ้ถ oh, ือเลยทุกคนเอาเลยเอาเลยเลยมันง่ายขามันบดได้ได้ได yeah. yeah, oh, right. yeah, e ้ัสบายได้ถือเลคนกปกมาละักขาก่อนกรปยงนี้ไม่อยู่กูปุกจมาขันปะไอาคนนี้

ở khi khí đơn chưa. Tôi nữa nèo mình nhào áo bóp. Niềo kỳ đấy. ừ, nháo cái đấy. Tôi nèo nó mầm bóp. Mm-hmm. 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 mm nó จุดลานี่งอนกระปูนี่มันจีย่ง้หลังจากซื้อแล้วล่ะก็น้ำน้อยพ่น้ำโตเบ็ดป่ายุกทุกคนดุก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 มันฮัทไปเบ็ดมดมันอยู่นี่แหละเบ็ดมันไหม ไงใยบอกเป็นบอกอะอรวะวังไหดี๋ยวเห็นแล้วก็กเห็นแล้วก็อ้ยนเสิคเห็ดังนั้นบ่เคยจับกระตมันก่อนอ่าห็ตมีถือว่อา,ามาแล้วทุกคนป่าดุกตัวนึงวน่ง้รก็กบตัวหนึ่งบันเนิงกสิไดายยังไปเชื่อ เือหน้าเลยได้เบ็ดกระแปงกับมันร้อนมาเลยเหาเอาเยอะมันน้อยเดียวนะเยอะเป็นใช้เดินย่างไปยาวเบ็ดย้ำมั้ยไปทุกคนปปาพยาาม,มึงเบ็ดขบก่อนยัางอยู่ สิบด่างสิบเจ็ดด่างเนี่ยเดี๋ยวมาลุ้นกันเลยมาถึงแล้วพ่อตีเลยนะเสื้อนะแขนนี่คือเสื้อด่างเสื้อด่างนี่แขนนี่โอ้อโอมืหอหนาทุกคน ไม่ใช่ไม้ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไมอใช่ไม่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  ทำท,ทุ่มแบบที่รู้จักฮัลเอาจับเอวลูกฮักเออเอกนั่นดอกเขาป่าเลยเนาะดอกแล้วลูก

เสือตังหนึ่งเรียบร้อยทุกคนนี่ออเต็มปายนี่นีนเ่เรียบร้อยเรียบร้อยปากตโกบอีกพอตกบตมก็ด้แต่มดีซี่ทุกคนเลยคอยเชิญนะถ้าใครสามตัว หางน้อยสุดแต่หน uh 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 uh> uh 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 ึ่งปิดเอาได้ป şey> uh> ่าวหางมันเลยขาดนะเยอะยังไงดีอยู่แปลงมาเบ็ดเนาะแปลงมันทามาเบ็ดบ่ะ

Mở lé rồi Ai à, ở đây đó Bừng đại cơ Đang đi xin mình sẽ mò ra cho cô đây, đây. Xong mình sẽ mò ra đằng đi, đi. <laughs> <laughs> Kếp như gạo là mát chưa เี้ยพยายามนั่เดบมิแล้วอได้กันนะเออเออไปต่อไปต่อไปต่อแถวนี้แหละึโอ้มีถือแล้วด่อแถวนี้แหละเบ็ดนะอันนี้หน้าเบ็ดนะหลอเลยใช่ใช่ใช่ยิงคันด่างนึงที่วางนั่นแหละมอตนนี่แหละ Nhưng hoàn đảm Để coi lông bông ở đâu Lông bông ở đâu bò Để nó lại sợ ngồi nhà mình Một hướng lấy ถแล้วันนี้เก็บกคนเลยเินวามีพอไปนํำเปิว่าเปิดพไปยามเอง่าเพิาเเเิมันจมานบ่เป็ดป่าทำเงินได้แบบนี้ทุกคนเลยลูดเป็นเนืเป็นเนือฮะยามันอกบดองือกันเบ็ดืนนูนโ ปีนี้ฮหะหน่าเฮ้ยนี่โอเคเนยเขาเตายก็ตายกำยล,ลังพอดีแต่โดยร่มก็ง่ามชักเลยอมิดนทันดูอุเชอรตันี้นนันกกมันมรครับม,มักขนาดเชือตัวน,นี้เเชื่อมานเพิ่น เือมาเล็กสี่แมนพิ่นมักขนาดตัวนี้นุ่มสมบายป่ตัวนี้นะไปอ้ยนะอันนี้เป็นตันนิ้วกเลยเหรอน่ะทไทยเบสเอกยุคขันโอ้ แปลงแปลงแปงแปลยังยังยังแปงลงเซฟว่คือก๊ายังลรไปเลยๆจนมันเบิ้ดผู้เล่เธอด่างเธอด่างกันโอเคทุกคนถือว่าผลงานการ เซอร์เบสก็ถือว่าได้ยทุกคนเลยกบก็ได้ป่าก็ได้ได้น้อยหลายเลยกัเมื่อกดชอบแั้วกันอยู่เพื่อนอลไรทุกคนเลยมาเลยกอนเดี๋ยวพบก,กันอยู่เพื่อนเลยทุกคนอ้าวฮอร์เถืนอลไรทุกคนไอ้มน้อยขังกบไปกับข,ขังป่าไปก่อนก็ให้บบป่าตายเลยป่าตายทั้งเอาขังมา้อุ้ยมาเอา ตายล้หนาเลยตัวยังไงทบกบลงไปวะเอาปลาลูกตัวปลาตัวปลาหนาหนึ่งปลาดูเห็นไหมเห็นาสองตัวมันะนะี่่ทกระกบกบกบตวกบสองี่หกตัวทุกคน นี่หุกตัวหกุกเต็มฮะเพิ่งขังเพิ่งขงังเพิ่งขังละวโคตรถือว่าผลงานการเซอร์เบสแล้วก็ยามรอบนึงก็ถือว่าได้เด,ด้ในหันก็ได้ป่าสอบตัวประดตระรุตัวนึงขอตัวนึงอะไรก็บกบไปกบเฮาก็กบทำงานเลยคนเลยอยู่หุกเต็มเลยตัวก็ถือว่าย่ายกับกคนเอ้าสลับคลิปวิดีโอนี้ก็บเได้จ่ายทำให้พ่อแม่พี่น้องนะครับชมไว้ติเพียงเท่านี้สิ่งก็ขอขอบคุณ เจอนะ้วเอฟซีที่ติดตามแล้วครับส้มวิดีโอนี้ถือตอนนี้จบเดี๋ยวคลิปหน้าอีพีหน้าเขาพบเดี๋ยวหม่เอนสุพรรณจะพาไปท้งเลยติดตามนะบัตรกน,กน